สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูไก่กรอบซอสมะนาวกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ เราจะใช้อกไก่ลอกหนัง 2 ชิ้นค่ะ แป้งทอดกรอบ เกล็ดขนมปัง ไข่ไก่ มายองเนส นมข้นหวาน มะนาว และใบคะน้าค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำในส่วนของน้ำซอสกันก่อนนะคะ สำหรับสูตรวันนี้ที่เราใช้นะคะเราจะใช้มายองเนส 5 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เราตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใช้นมข้นหวาน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปริมาณที่ใช้เนี่ยสามารถปรับตามความชอบของรสชาติของแต่ละคนได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งเนี่ยแต่ละบ้านก็ทานไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญ มายองเนสแต่ละยี่ห้อก็จะให้รสชาติไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มะนาวก็บางทีก็เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยไม่เท่ากันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นสัดส่วนที่เราบอกไว้คร่าวๆนะคะ ก็ปรับลดเพิ่มได้นะคะ พอดูว่าเริ่มเข้ากันนะคะ ให้เราใส่น้ำมะนาวลงได้เลยนะคะ น้ำมะนาวนี่เราจะใช้น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ ใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ และคราวนี้ก็คนให้เข้ากันอีกรอบเลยค่ะ เราจะต้องคนให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยนะคะ ถึงจะพอได้นะคะ อย่าให้เขาแยกชั้นเป็นสีสลับกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวแล้วนะคะ ตอนนี้นี่เราก็สามารถชิมรสชาติได้เลยนะคะ ว่าได้รสชาติตามที่เราชอบใจหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าขาดหวานขาดเปรี้ยวก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาซอยใบคะน้ากันนะคะ ใบคะน้านี่ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราเอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราซอยนะคะ เป็นบางๆค่ะ เดี๋ยวเราจะนำคะน้าไปทอดกรอบกันนะคะ เทน้ำมันลงกระทะได้เลยนะคะ กะว่าให้พอท่วมๆใบคะน้านะคะ อาจจะใช้น้ำมันเยอะหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาไปทอดไก่ได้ค่ะ ตั้งไฟตอนแรกให้ไฟแรงเลยนะคะ ให้น้ำมันร้อนจัดก่อนแล้วเราค่อยปรับเป็นไฟกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ให้เราเอาใบคะน้าที่เราซอยไว้เทใส่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้อย่าลืมว่าให้ใช้เป็นไฟกลางนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนใบคะน้าเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ จะทำให้ใบคะน้ากรอบมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่าใบคะน้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ หรือเราจะดูว่ากรอบหรือยังนะคะ วิธีดูง่ายๆเลยก็คือตอนที่เราใส่ไปตอนแรกอะฟองเขาจะเยอะใช่ไหมคะ เนี่ยพอเริ่มกรอบเนี่ยก็จะไม่มีฟองแล้วนะคะ แค่นี้เดี๋ยวเราก็ปิดไฟแล้วก็นำเขาขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาอยู่ในขั้นตอนหั่นไก่กันนะคะ คืออกไก่เนี่ยถ้าเราทอดทั้งชิ้นมันจะหนา ก็ให้เราแบ่ง แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ว่าจะชอบหนามากหนาน้อยขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ เราค่อยๆแผ่เขาออกไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ไก่เขาบางลงค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าชอบเป็นชิ้นเล็กๆ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ พอเราหั่นไก่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นำเกลือมาคลุกค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีรสชาติจากซอสมะนาวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ อันนี้ก็คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ ตรงนี้เราจะไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรมาก เพราะว่ามันจะอร่อยอยู่ที่ตัวซอสมะนาวอยู่แล้วนะคะ ตีไข่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นส่วนของการชุบแป้งแล้วนะคะ ตีให้เข้ากันเหมือนไข่เจียวเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่เราหมักเกลือไว้นะคะ นำมาลงคลุกแป้งค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ พอคลุกทั่วดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปชุบไข่ค่ะ ชุบสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปชุบเกล็ดขนมปังค่ะ อันนี้ก็ชุบให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทอดได้เลยนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะคะ แต่ว่าเราต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปรับเป็นไฟกลางค่ะ เสร็จแล้วก็นำไก่ลงทอดได้เลยค่ะ น้ำมันนี่เราก็ใช้น้ำมันเมื่อกี้นี้ที่ทอดคะน้าก็ได้นะคะ พอดูว่าไก่เหลืองแล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยนะคะ สีกำลังน่าทานเลยค่ะ พอไก่สีสวยดีแล้วนะคะ เราก็นำขึ้นมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาหั่นไก่กันเลยนะคะ กรอบน่าทานมากๆเลย ค่ะ เราก็เอาใบคะน้านะคะ ที่เราทอดไว้ วางลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไก่ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาราดครีมซอสกันได้เลยค่ะ แล้วก็โรย คะน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้แล้วค่ะ ไก่กรอบซอสมะนาว ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยติดใจทุกครั้งค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ